We're the Mystery Bunch, and together we learn about Allah. We're the Mystery Bunch on a journey to strengthen our iman. So come and join the fun, everyone. Come and see.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการตะลุยแดนผู้ศรัทธาครับวันนี้รายการตะลุยแดนผู้ศรัทธานะครับจะพาน้องๆไปตะลุยแดนผู้ศรัทธาที่ไหนครับต้องติดตามรับชมกันให้ได้เลยครับแต่บอกกับน้องๆท่านผู้ชมให้ได้รู้ก่อนเลยนะครับว่ารายการตะลุยแดนผู้ศรัทธานั้นจะเป็นอีกหนึ่งรายการครับที่จะทำให้ท่านผู้ชมนั้นได้เห็นสภาพบรรยากาศครับการเป็นอยู่ของพี่น้องร่วมเราต่างแดนนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามครับโดยเฉพาะสถาบันการศึกษานะครับและบรรดาเยาวชนต่างๆที่ได้ทำการเรียนนะครับในสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาใหญ่ๆนะครับหรือจะเป็นโรงเรียนเล็กๆครับที่ทางรายการของเราครับตะลุยแดนผู้ศรัทธาได้พาน้องๆท่านผู้ชมตะลุยแดนผู้ศรัทธาไปพร้อมๆกันครับและรายการนี้นะครับจะออกอากาศให้ท่านผู้ชมและน้องๆได้รับชมเป็นประจำนะครับ ทุกวันอังคารถึงวันศุกร์ครับที่เป็นรายการสดในช่วงเช้าครับประมาณตีห้าครึ่งถึงหกโมงเช้านะครับช่วงนี้ซุบฮีนะครับก็อาจจะล่าไปนิดนึงครับประมาณตีห้าหรือตีสี่เกือบจะตีห้านะครับก็อาจจะทำให้รายการเนี่ยมีการคลาดเคลื่อนเรื่องของเวลาสักเล็กน้อยนะครับต้องขอมาอัพกับท่านพี่น้องครับท่านผู้ชมทางบ้านน้องๆไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้ครับรายการตะลุยแดนผู้ศรัทธาครับจะพาน้องๆไปตะลุยแดนผู้ศรัทธาที่ไหนครับและมีเรื่องเล่าอะไรที่เป็นนิทานมาฝากกับน้องๆนะครับติดตามรับชมกันให้ได้ครับแต่บอกไว้ก่อนเลยครับว่าในวันนี้นะครับพิเศษจริงๆนะครับเพราะว่าเราได้พาน้องๆได้ ไปตะลุยแดนผู้ศรัทธานะครับในสถานที่ที่เป็นสถาบันการเรียนการสอนอัลกุรอานโดยเฉพาะเลยนะครับหรือเรียกกันง่ายๆนะครับว่าเป็นโรงเรียนฮะฟิซกุรอานนะครับอยู่กลางทุ่งนานะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงครับน่าติดตามแค่ไหนครับเดี๋ยวไปรับชมกันครับแต่ก่อนอื่นนะครับให้น้องๆเตรียมใจนะครับแล้วก็เตรียมรับฟังเรื่องราวดีๆนะครับที่เป็นนิทานในช่วงประชาชาตินักอ่านด้วยนะครับก่อนจะไปช่วงนั้นนะครับรายการของเราก็จะแบ่งเป็นช่วงๆอธิบายให้ได้รับฟังได้รับทราบกันก่อนแล้วกันครับก็จะมีการพูดคุยกันก่อนในช่วงแรกนะครับแล้วก็จะมีช่วงที่พาน้องๆไปตะลุยแดนผู้ศรัทธากันครับหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงประชาชาตินักอ่านและช่วงท้ายของรายการของเราในแต่ละวันครับจะมีการเปิดสายนะครับแล้วอินชาอัลลอฮ์ในทุกวันศุกร์นะครับจะมีการเปิดสายเป็นการเปิดสายยาวทั้งรายการนะครับให้น้องๆได้โทรมามีส่วนร่วมกันนะครับแล้วก็สรุปการเดินทางของเราในแต่ละสัปดาห์ด้วยครับสำหรับช่วงนี้ครับไปรับชมกันได้เลยครับสำหรับการตะลุยแดนผู้ศรัทธานะครับในสถาบันการศึกษาอัลกุรอานครับบรรยากาศจะเป็นยังไงครับติดตามรับชมไปพร้อมกันเลยครับ
เดินทาง ตามหา
ก็เราก็จะเดินทางต่อไป
มาเด็ก ครับ
ที่
คลองสิบเจ็ดมูลนิธิสร้างคนดีครับวันนี้เราจะไปดูกันว่า
คลองสิบเจ็ด ครับ โชเฟอร์อยู่ฝั่งนี้ไง
อ้าวผิดทางจะไปดูกันว่าคนดีเป็นยังไงครับวันนี้
เอ้า พี่ครับรถตู้ลักพาตัวเด็กครับ ไปไหนกันครับ
เด็กไปไหนกันครับ
ไปคลองสิบเจ็ด
มาปริญญา สุดแสนสำคัญ แต่ฉันอยากถามเธอ ที่เดินมา
เรามาดีนะเรามาดีนะ โอ้โหนะเหมือนมาซาฟารีเวิลด์เลยเฮ้ยสุนัข ชนเราทำไม เขาว่าชนเราทำไม พี่บริ เกิดอะไรขึ้น
แล้วแล้วตู้กับพังอ่ะ
ทำไมเราทำกันอย่างนี้อ่ะ อะไรนะ
แล้วตู้กับพัง
เขาจะได้รู้ว่าใครทำ
ว่า
แล้วทำไมบอกกรอเขาจำเราไม่ได้อ่ะ
ก็เป็นดินเอง
เด็กๆครับ
แต่ว่าเออเรามันเป็นของมันกันแล้วทำไมต้องมาชนเราอ่ะ
เขาลืมเราแล้วอ่ะนี่เลยอ่ะเมื่อกี้ก็นั่งอยู่ในรถกันแบบเงียบๆอ่ะ ตัวไหนเนี่ยตัวไหนทำเราเนี่ย
อะไรไว้หรือยัง ออกเดินทาง ตามหา สิ่งใหม่ นั่นคือความพอพระทัย จากอัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างฉัน แสวงหาใบปริญญา เพื่อเชิดชูศาสนา ความรู้ทุกอย่างที่ฉันได้มาเพื่อศาสนาของพระองค์ฉันจึงอยากถามเธอ ที่เดินมา
ต้องขอขอบคุณบังบุคอรี นะครับแล้วก็ทีมงาน White Channel ทุกคนนะครับน้องๆน่ารักสองคนที่ยืนอยู่ด้านหลังพวกเราจำบังบุคอรีได้ไหมครับ เคยเห็นที่ไหนครับ ในโทรทัศน์รายการอะไรครับ อ๋อเกือบจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของบังบุคอรีแล้วสอนน้องท่องดูอานะครับเดี๋ยววันนี้ นะครับกิจกรรม จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวบังบุคอรีและทีมงาน จะมาร่วมจัดกับพวกเรา
لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อายะกุรอานที่น้องสมานคิดว่าตัวเองเนี่ยชอบมากที่สุดเลยครับ อ่าไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินบอกแล้วว่าความดีห้ามอายเราอยู่ในมูลที่อะไรเนี่ย
ที่สร้างคนดี
มูลที่สร้างคนดี
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ตะบารักัลลซีบิยะดิฮิลมุลกุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร
เพราะอะไรครับพูดมาเลยครับแหล่งแหล่งใต้ก็ได้นะเพราะ
เพราะว่าสนุกมีความสุข
อ่าโหอ่านแล้วรู้สึกว่าสนุกมีความสุขนะครับ
ความจำเริญความเจริญสุข
เพิ่มวอลลุ่มหน่อยครับ
<laughs> ได้ยินไหมครับไม่ได้ยินเอาอ่านให้เพื่อนมาฟังหน่อย
ความเจริญสุขจงมีแด่พระผู้ซึ่งอำนาจ อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์และพระองค์คือผู้ทรง อานุภาพ เหนือทุกสิ่ง ทุกอย่าง
อายะไหนครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด
อ่าครับอายะเดียวสั้นๆนะครับเพื่อนบอกเพื่อนชื่ออะไรครับ
มุฮัมมัด
ทำไมถึงชอบอายะนี้มากที่สุดครับเพื่อนๆอยากจะรู้คำตอบกันแน่เลย
อัลลอฮ์ได้กล่าวว่า จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดข้าพระองค์คืออัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะ
ทำไมเราถึงชอบมากที่สุดนะครับ
ชอบอ่านในละหมาด
อ่าแล้วเราได้ประโยชน์อะไรอ่ะเรารู้ว่าอัลลอฮ์มีองค์เดียวเนี่ย ใครใครได้ประโยชน์อะไรบ้างกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดเนี่ยเป็นคำตอบที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับได้ทำการ ตอบโต้บรรดามุชริกีนทั้งหลายเลยนะ บรรดามุชริกีนเขามีเขามีพระเจ้ากันเท่าไหร่รู้ไหม เขากราบไหว้พระเจ้ากันเท่าไหร่รู้ไหม สามร้อยหกสิบนะครับบางรายงานสามร้อยหกสิบห้า หกสิบหกเนี่ยสามร้อยหกสิบกว่าไม่ใช้คำว่าองค์อะนะตัว นะครับเขามีพระเจ้าสามร้อยหกสิบกว่าตัวตัวนี้ให้ฝนตัวนี้เศรษฐกิจตัวนี้เรื่องของการเมืองตัวนี้เรื่องของเสื้อผ้ามีเยอะปะมีเยอะ
เยอะเลย
แต่เวลาจะกราบไหว้อะจะไปกราบไหว้สามร้อยหกสิบตัวเหรอทำไม่ได้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยบอกว่าพระเจ้าของพวกท่านมีเยอะใช่ไหม กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดแต่อัลลอฮ์พระเจ้าของฉันเนี่ยบอกมาว่าพระเจ้าของฉันและประชาชาติทั้งหมดเนี่ยมีเพียง องค์เดียวเท่านั้นจบเลย
ออกเดินทาง ตามหา สิ่งหนึ่ง
จบไปแล้วครับกับช่วงตะลุยแดนผู้ศรัทธาครับกับภาพบรรยากาศที่เราพาน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านครับไปตะลุยแดนผู้ศรัทธากันที่มูลนิธิสร้างคนดีนะครับหรือสถาบันเพื่อการท่องจำกุรอานอีซานะครับก็เป็นอีก สถานที่หนึ่งครับที่มีความดีงามอยู่อย่างมากมายเลยนะครับการเดินทางเข้าไปที่นั่นครับบอกไว้ก่อนเลยยากลำบากมากนะครับต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าระยะทางค่อนข้างไกลด้วยและการเดินทางก็ค่อนข้างลำบากด้วยนะครับเพราะต้องเข้าตามคันนาเข้าไปนะครับก็ถือว่าเป็นเป็น สถานที่ที่มีบรรยากาศที่ดีอย่างมากนะครับแล้วมีความดีงามเนี่ยที่เกิดขึ้นกลางนานะครับใครจะไปนึกครับว่ากลางนานั้นจะมีสถาบันที่มีการท่องจำกุรอานครับมีการเรียนรู้เรื่องราวของกุรอานในลักษณะเช่นนี้อยู่ด้วยครับถือว่าเป็นความดีงามอย่างมากๆครับน้องที่นั่นก็เป็นบุคคลที่น่ารักกันมากมายนะครับเพราะว่าได้มีการปลูกฝังในเรื่องกุรอานครับท่องจำกุรอานกันนะครับแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของความหมายต่างๆเกี่ยวกับดุอานะครับแล้วก็บทลำลึกต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของบรรดาผู้ศรัทธาครับและในวันนี้ครับรายการตะลุยแดนผู้ศรัทธาครับยังมีช่วงประชาชาตินักอ่านเหมือนเดิมนะครับแล้วช่วงประชาชาตินักอ่านมีเรื่องราวอะไรนะครับได้ยินมาว่าเป็นเรื่องราวของแมงเม่าบินก้าวบินเข้ากองไฟเนี่ยนะครับลักษณะมันเป็นเช่นไรครับแล้วมีอะไรที่สามารถที่จะเป็นบทเรียนได้บ้างครับน้องๆตั้งใจรับฟังกันให้ดีเลยครับไปรับชมพร้อมกันเลยครับในช่วงประชาชาตินักอ่านครับ ช่วงประชาชาตินักอ่าน
ฮะฟิซน้อยอาลี ตอน แมลงเม่าบินเข้ากองไฟ วันนั้นมนุษย์จะเป็นเช่นแมลงเม่าที่กระจายว่อน และบรรดาภูเขาจะเป็นเช่นขนสัตว์ที่กระจัดกระจาย อาลีให้ความหมายอัลกุรอานตอนหนึ่ง และหันไปถามเพื่อนๆว่า วันนั้นคือวันไหน วันที่โลกแตกสลาย ฟารุกตอบ ใครท่องอายะนี้ได้บ้าง อาลีถามต่อ ทุกคนชูนิ้วขึ้น แสดงว่าท่องได้ อาลีชี้ไปที่อุสมาน อุสมานก็ท่องได้ถูกต้อง อุสมานอ่านอัลกุรอานเพราะเหมือนกันนะ อาลีชม ก็อยู่ใกล้ๆกับคนอ่านเพราะนี่ ก็ต้องอ่านเพราะกันบ้างนี่ไง อุสมานแย่ ชมกันไปชมกันมาอยู่นั่นแหละ ซันมาบ่นพลางยิ้ม ในวันนั้นนอกจากมนุษย์จะเป็นเช่นแมลงเม่า และภูเขาเป็นเหมือนขนสัตว์แล้ว ยังมีอะไรอีก อาลีถามต่อ ผู้ที่ตาชั่งความดีหนักกว่า เขาก็จะสุขสบาย ฮุสนากล่าวตอบ ส่วนผู้ที่มีความดีเบากว่า เขาก็ต้องอยู่ในเหวลึกที่มีไฟอันร้อนแรง ซันมากล่าวอธิบาย เราเตรียมตัวสำหรับวันนั้นพอแล้วหรือยัง อาลีมองไปทางเพื่อนๆ กำลังเตรียมตัวอยู่ ซันมาตอบ ขอให้เตรียมตลอดนะ อาลีกล่าว เด็กๆล่ะครับ เตรียมพร้อมกันหรือยัง เพราะวันนั้นไม่มีใครที่จะช่วยใครได้เลยนะครับ วันนั้นมีแต่ความดีงามของเราที่ได้ทำเอาไว้ และความเมตตาของพระองค์เท่านั้นที่จะช่วยเหลือเราได้ เป็นเด็กดีนะครับ เด็กๆ
<laughs> จบไปแล้วครับสำหรับช่วงประชาชาตินักอ่านครับกับเรื่องราวของแมลงเม่าบินเข้ากองไฟนะครับเรื่องราวที่ว่านี้นะครับอย่างที่เห็นกันครับว่าในกุรอานเนี่ยได้พูดถึงเนื้อหาเรื่องราวที่เกี่ยวกับสัตว์หลายๆชนิดด้วยกันครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบนะครับเหมือนกับการใช้ชีวิตของมนุษย์นะครับเหมือนกับเรื่องของแมลงเม่าบินเข้ากองไฟครับน้องๆที่ติดตามรับชมทางบ้านครับได้รับประโยชน์อะไรกันไปบ้างนะครับสำหรับเรื่องราวตรงนี้ครับช่วงที่สามครับก็โทรเข้ามามีส่วนร่วมในรายการของเราได้ครับหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขเดิมครับศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้าครับโทรมามีส่วนร่วมกันครับบอกนิดนึงครับว่าเราได้รับบทเรียนอะไรนะครับจากเรื่องราวที่ได้นำเสนอในช่วงประชาชาตินักอ่านไปครับ และในช่วงนี้นะครับมีการประชาสัมพันธ์กันมานิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยจะต้องได้รับประโยชน์อย่างมากมายครับถ้าหากว่ามีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่เราจะจัดขึ้นนะครับซึ่งเป็นงานของ White Channel นะครับที่จะออกทัวร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่หนองจอกนะครับจะจัดในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดที่ใกล้จะถึงนี้นะครับและวันที่หนึ่งเช่นเดียวกันครับในวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดครับจะมีงานไว้เจอกันณหนองจอกนะครับก็เป็นกิจกรรมที่อยากจะให้น้องๆนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของเรามาตลอดเนี่ยมีส่วนร่วมกันได้นะครับจะเริ่มจัดนะครับตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับและมีรายการตะลุยแดนผู้ศรัทธาอยู่ด้วยนะครับก็ไปเจอกันได้ครับในเวทีของ มูลนิธิคูยานะครับมัสยิดอันอิสลานะครับที่รู้จักกันนะครับคนแถวนั้นเนี่ยจะเรียกว่าเป็นมูลนิธิคูยาหนองจอกนะครับสามารถพบกับอานาชีตนะครับแล้วก็ เป็นรายการตัวแดนผู้ศรัทธาออนทัวร์เช่นเดียวกันครับแล้วก็มีการบรรยายด้วยในหัวข้ออย่าฆ่าพี่น้องผมอย่าฆ่าพี่น้องผมนะครับโดยเชคริดออามัดซามาดีนะครับแล้วก็มีการเสวนาในหัวข้ออุมมะวาฮิดะห์มีความหมายว่าอย่างไรนะครับโดยอาจารย์มูริดอาจารย์ซิดดีกอาจารย์รอซิกีนอาจารย์อับดุลลอฮ์และอาจารย์ซอดิกีนนะครับแล้วก็มีไวท์ช็อป ออกออกทัวร์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ท่านใดที่อยากจะ ไปร่วมเป็นสมาชิกนะครับก็สามารถไปเจอกันได้นะครับที่หนองจอกนะครับวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมครับและเช่นกันนะครับหลังจากที่ผ่านผ่านพ้นวันที่สามสิบเอ็ดไปครับเข้าสู่วันที่หนึ่งต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับเป็นงานเปิดตัวพรรคการเมืองนะครับซึ่งเป็นชื่องานว่าก้าวแรกที่รอคอยนะครับเพื่อพรรคเพื่อสันตินะครับก็เป็นก้าวแรกที่พรรคเพื่อสันติเนี่ยรอเวลามานานแล้วนะครับที่อยากจะจัดตั้งเป็นพรรคการเมืองนะครับให้กับพี่น้องมุสลิมเนี่ยนะครับจะได้เชิดชูพระดำรัสของเราให้สูงส่งด้วยนะครับในวันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกานะครับถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเช่นกันครับ สี่โมงเย็นถึงประมาณ ห้าทุ่มนะครับณมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยคลองตันนะครับในงานก็มีกิจกรรมดีๆอย่างมากมายเลยนะครับก็มีการนำเสนอ Presentation นะครับในเรื่องของปัญหาการเมืองปัจจุบันมีพิธีกล่าวเปิดงานนะครับแล้วก็ที่ไปที่มาของพรรคเพื่อสันตินะครับมีร่วมรับประทานอาหารและฟังอานาชีดจากวงบายิงนุนเช่นเคยนะครับก็ถือว่าเป็นความดีงามอย่างมากมายนะครับแล้วก็เปิดรับสมัครผู้สนใจเป็นสมาชิกพรรคด้วยนะครับก็เป็น เรื่องราวที่ฝากประชาสัมพันธ์กันมานะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนครับที่มีความประสงค์อยากจะไปมีส่วนร่วมทั้งสองงานเลยนะครับก็คงจะเป็นการดีอย่างมากมายแต่ถ้าหากว่าไม่สะดวกงานหนึ่งงานใดครับก็ขอกันให้มากันให้ได้เลยนะครับช่วงนี้ครับน้องๆที่ติดตามรับชมรายการตะลุยแดนผู้ศรัทธาครับโทรมามีส่วนร่วมกันได้ครับก่อนที่เวลาของเราจะหมดลงนะครับและอินชาอัลลอฮ์ครับรายการตะลุยแดนผู้ศรัทธาเนี่ยจะพาน้องๆตะลุยแดนผู้ศรัทธากันไปหลายๆที่นะครับไปรับชมบรรยากาศกันนะครับว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับเขาใช้ชีวิตกันอย่างไรบ้างแล้วมีอะไรที่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจบ้างนะครับแล้วในบรรยากาศที่เราได้นำเสนอผ่านทางรายการของเราในวันนี้ไปนะครับในช่วงตะลุยแดนผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับกับมูลนิธิสร้างคนดีอยู่ที่คลองสิบเจ็ดนะครับก็เปิดรับสมัครนะครับสำหรับเด็กที่ต้องการจะเรียนรู้นะครับฮาฟิซอัลกุรอานนะครับถือว่าเป็น บรรยากาศที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเข้าไปตรงนั้นแล้วเนี่ยนะครับใครที่เคยไปเนี่ยจะรู้เลยครับว่าเงียบสงบมากเหมาะกับการท่องจำกุรอานนะครับเหมาะกับการทบทวนชีวิตตัวเองเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์นะครับที่เขาเรียกว่าเป็นบาบอเลยทีเดียวนะครับมาจากมาเลเซียนะครับบาบอเนี่ยเคยไปสอนฮาฟิซกุรอานที่มาเลเซียนะครับแต่ยอมสละนะครับอาชีพตรงนั้นเนี่ยเพื่อที่จะมาดูเด็กๆฮาฟิซกุรอานในเมืองไทยนะครับในดินแดนที่อยู่ในกลางนาเลยทีเดียวนะครับเด็กๆก็มีความตั้งใจครับมีความสนใจกันเป็นอย่างมากครับหลายๆคนเนี่ยก็เดินทางมาจากใต้นะครับหลายๆคนเดินทางมาจากใต้เพื่อที่จะมาเรียนฮาฟิซกุรอานที่กรุงเทพนะครับแต่บรรยากาศเนี่ยไม่ต่างไปจากต่างจังหวัดเลยนะครับเพราะว่า ยังอยู่ในเขตต่างจังหวัดยังอยู่ในเขตฉะเชิงเทรานะครับเป็นเขตปริมณฑลนะครับแต่บรรยากาศเนี่ยไม่ต่างอะไรจากต่างจังหวัดที่ออกไปไกลๆจากกรุงเทพเลยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามอย่างมากมายนะครับที่ให้สถาบันฮาฟิซกุรอานนะครับหรือว่าท่องจำกุรอานเนี่ยเกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่นะครับเพราะว่า เด็กๆจะมีความผูกพันครับกับกุรอานครับแล้วที่สำคัญครับคุณครูก็พยายามที่จะปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยนำอัลกุรอานเนี่ยนะครับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเขาด้วยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับที่อยากจะสนับสนุนนะครับให้น้องๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผูกพันกับกุรอานอย่างมากเลยนะครับและน้องๆก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าบุคคลที่ดีที่สุดที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้เน้นย้ำอย่างสม่ำเสมอเลยนะครับก็คือคนที่ดีที่สุดคือใครครับคือคนที่เรียนรู้กุรอานนะครับแล้วก็คนที่สอนกุรอานครับได้ทั้งคู่เลยใครที่เรียนเนี่ยก็ได้รับว่าเป็นคนที่ดีงามครับตามการยืนยันของท่านนบีครับใครที่สอนเนี่ยก็ได้รับว่าเป็นความดีงามนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันไว้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับที่เราจะสนับสนุนตัวของเราเองเนี่ยนะครับให้มีความรักนะครับในการอ่านอัลกุรอานในการศึกษาอัลกุรอานและในการสอนอัลกุรอานอย่างต่อเนื่องนะครับน้องๆที่ติดตามรับชมรายการอยู่ตอนนี้นะครับ ตามที่ได้สัญญากันไว้นะครับว่าจะมีรางวัลให้กับน้องๆครับตอนนี้คณะกรรมการกำลังคัดเลือกอยู่นะครับว่าใครที่จะได้รับรางวัลเป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับและใครที่จะได้รับรางวัลรองลงมาครับถ้าหากว่ามีโอกาสอย่างไรครับในรายการของเราอาจจะนำเสนอนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับของคนที่เขียนบทความเกี่ยวกับรอมฎอนของหนูเนี่ยนะครับมาประกวดผ่านทางรายการตะลุยแดนผู้ศรัทธาของเรานะครับและเช่นเคยครับท่านพี่น้องคนใดนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนะครับหรือว่าเป็นคุณครูตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยสนใจที่จะให้รายการตะลุยแดนผู้ศรัทธานะครับ ไปจัดทำรายการในสถานที่ที่เป็นสถาบันการศึกษานะครับหรือว่าเป็นบ้านที่ทำการเรียนการสอนอัลกุรอานนะครับเหมือนกับที่เราได้เคยพาน้องๆท่านผู้ชมไปมาเนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อผ่านทางรายการของเรามาได้นะครับเรายินดีเป็นอย่างมากครับที่จะตอบรับคำเชิญชวนของท่านพี่น้องนะครับที่จะไปจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆนะครับเพราะว่าเราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า เยาวชนของเราถ้าหากว่ามีการได้รับการปลูกฝังอย่างดีนะครับในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยจะเป็นพลังอันสำคัญครับที่จะทำให้สังคมมุสลิมของเราเนี่ยเติบโตนะครับแล้วก็มีพลังในการขับเคลื่อนอิสลามต่อไปด้วยนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าเราได้เราได้พูดคุยกับทีมงานแล้วครับว่าเรายินดีเป็นอย่างมากครับที่จะขับเคลื่อนไปพร้อมๆกับท่านพี่น้องที่ติดตามรับชมทางบ้านด้วยนะครับถ้าหากว่าเราขับเคลื่อนคนเดียวเนี่ยนะครับก็คงจะมีกำลังไม่มากนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยติดตามรับชมแล้วพร้อมที่จะขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันนะน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับเพราะว่าการติดตามรับชมเพียงอย่างเดียวเนี่ยโอเคครับเราได้รับประโยชน์นะครับแต่เราเนี่ยยังไม่ได้ให้ประโยชน์กับผู้อื่นด้วยนะครับดังนั้นถือว่าเป็นการดีอย่างมากครับถ้าหากว่าเราได้ติดตามรับชมแล้วอยากจะจัดกิจกรรมดีๆขึ้นมาเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำร่วมกับทางทีมงานของเราได้นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เราคาดหวังนะครับมากกว่าการนำเสนอผลงานดีๆนะครับผ่านทางรายการของเราครับแต่เราคาดหวังที่จะให้ท่านพี่น้องเนี่ยมีส่วนร่วมในการนำเสนอผลงานดีๆไปพร้อมๆกันด้วยนะครับนั่นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากมายครับที่ทางรายการตะลุยแดนผู้ศรัทธาครับและรายการอื่นๆอีกนะครับที่อยากจะสร้างความดีงามให้เกิดขึ้นบนหน้าแผ่นดินของเรานะครับนั่นถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับได้ทรงกำหนดเอาไว้ให้กับบรรดาผู้ศรัทธานะครับให้มีรายการดีๆเนี่ยเกิดขึ้นนะครับแล้วให้ท่านพี่น้องท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทางบ้านนะครับมีส่วนร่วมตลอดเวลาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริจาคผ่านทางรายการของเรามานะครับหรือการมีส่วนร่วมในการโทรเข้ามาให้กำลังใจกับทีมงานครับหรือว่าจะเป็นผู้ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะครับในการจัดทำรายการในการถ่ายทำละครหรือว่าภาพยนตร์ต่างๆที่ทาง White Channel เนี่ยนะครับได้จัดทำขึ้นครับ ตอนนี้นะครับน่าจะยังไม่มีสายเข้ามานะครับรายการของเราครับน่าจะหมดเวลาลงแล้วด้วยนะครับไม่เป็นไรครับโอกาสหน้านะครับจะมีอะไรมานำเสนอให้กับท่านพี่น้องในช่วงตะลุยแดนผู้ศรัทธาครับและจะมีเรื่องเล่านิทานอะไรที่จะมานำเสนอให้กับน้องๆอีกนะครับติดตามรับชมกันให้ได้ครับสำหรับวันนี้รายการตะลุยแดนผู้ศรัทธาครับคงจะต้องบอกลากับน้องๆท่านผู้ชมไปก่อนครับและมาพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับอินชาอัลลอฮ์ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
We're the mystery bunch, and together we learn about Allah. We're the mystery bunch on a journey to strengthen our iman. So come and join the fun, everyone. Come and see.